สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีครับ
ไม่
เอา
ไม่น่าไปห้ามอ่ะ
จริง
น่าปล่อยให้ก้มอยู่อย่างเงี้ย
ไม่กะจะกดกะจะกดลงไอ้นี่แล้วอ่ะ
จะโชว์ตัวอ่อนเนี่ย
อ๋อตัวเอาใหม่ดิ
โอเค
เอาใหม่
เอาแล้ววันนี้เราไม่ใส่ไมค์เหรอ
ไม่เราใช้ไม้นี้แหละ
โอเค
ไม่อะไรคะ
ได้ยินเหรอ
ไม้นี้
ไมโครโฟนลอย ห้าจี
ใช่ได้ยินชัดอยู่
ชัดเลยใช่ไหมเจ๋วเลยใช่ปะ
อ๋อ โอเค
เออ
ก็
จะพูดพร้อมกันทำไมเนี่ย
เราเรามาเปิดรายการก่อนดีกว่า
นะ เนี่ยเนี่ยเห็นภูมิผมขอคำแมวก่อนนะ
อ่า โอ้ยเห็นยันหัวนมอ่ะ ไม่ต้องพุงหรอก
เออนี่หัวนมไม่ออกเลยอย่าลืมเซ็นเซอร์หัวนมให้ผมนะครับ
อ่ามา วันนี้นะคะก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแม่ครัวสอง
วัก
บวก
หนึ่ง
หนึ่ งวันนี้นะคะเราก็อยู่กันครบสี่คนเลย
ไหน
ก็พี่เน็ตถ่ายอยู่ไง
ใช่เหรอใครเนี่ย
ใช่ แล้วใครเขาจะถือกล้องล่ะ
นี่ วี ไอ
อะ
ฮะ มีอะไรคะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ว่าหลังคาต้องเป็นสีปะ
เออ กูว่า
เฮ้ยวันนี้มันเหมือนฝนจะตก
เนาะคุณ
เออใช่ใช่
เฮ้ยเรา
อืม
อ่ะวัตถุดิบวันนี้นะครับ
ทำอาหารดีกว่า
ก็มี
แล้ววันนี้เดี๋ยวทำอะไรผมยังไม่รู้เรื่องเลย
กุ้ง
เนี่ยผมเห็นแค่วัตถุดิบอะ
เออเมนูอะไร
ลองเดาอะให้เดา
ผัดพริกแกงกุ้งหมูสับใส่ยอดมะพร้าวอ่อน
มีพริกแกง มียอดมะพร้าว
ก็ถูกต้องก็ประมาณนั้นแหละ
ไม่ก็คือเหมือนเอาชื่อวัตถุดิบมาเรียงกันแค่นั้นแหละ
เอออ่ะเรียงใหม่
พริกแกง พริกแกงกุ้ง
กุ้ง
ไม่ใช่พริกแกง
พริกแกงยอดมะพร้าวกุ้ง
ใส่กุ้ง
หมูสับไข่กระเทียม
หมูสับไข่กระเทียม
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำตาล
น้ำตาล
เดี๋ยวไม่ใช่ ไข่อ่ะ คือเป็นไข่ดาว
อีกแล้วเหรอ
อืม
แล้วไข่ดาวอ่ะ
ใครเอา
แล้วแต่ใครจะดาวก็ได้
แล้วแล้วไข่พ่นนะ
แต่ว่าฉันคิดประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ
ผ่อนผ่อนไม่ใช่ผ่อน
ไข่ไข่ดาวไข่พ่นนะ
ใครจะเอาดาวมั่งเดี๋ยว
คนที่ไหนคนที่ไหนเนี่ยฮะ
ไข่พ่อนอ่ะ
ไข่พอนนะ
ไข่พ่อนอ่ะ
รู้ รู้เลยอ่ะว่าเป็นคนนครปฐม
ไข่พ่นนะ
ไข่พอนนะ
อันนี้ ออกน้ำมันผมติดสุพรรณแล้วจะพูดแบบนี้
ใช่ นครปฐมยันยันสุพรรณบุรี
ก็มีไข่ดาวไข่ดาวไข่พ่น
โอเคอันดับแรกเรามาเริ่ม
ทำอะไร
ไอ้นี่ดีกว่าทอดไข่
เผาเติ้ล
เฮ้ยมานี่เดี๋ยวทอดเอง
ทอดไข่ดาว ดูดิเขาผักแบบรุนแรงมากเลย
นี่ตัวออกจะเล็ก
ทำเออใช่ทำไมทำผู้หญิงตัวเล็กๆแบบเนี้ย
นี่ทำไมใส่เสื้อสวยกันนะเนี่ย
นี่
ใช่ อันนี้ก็เป็นเสื้อที่พี่ธราวุฒินะคะ
ใช่พี่ธาราวุฒิเป็นคนทำให้
อ่า มอบให้กับเอ่อพวกเราทีมไอกาอิ
แต่เนื้อผ้าก็คือแบบถ้าซักแล้วน่าจะหดหนูก็ต้อง
นี่อันนี้คือเมย์ยังไม่ได้ซักนะคะ <laughs> แต่หนูซักแล้วนี่
ไม่สีขาวอะซักแล้วซักหมดแล้วใช่อ่ะดมสิ
อ้าวจริงเหรออ๋อ โอ๊ย นี่มันมันจะหดแค่นิดเดียวเองผ้า
ใส่แล้วหล่อใส่แล้วสวยเสื้อ
ผ้า
ใส่แล้ว
เนี่ย
ทุกตัว
หล่อ
ใช่
แหละ
ดูดิใส่แล้วหนวดหายเลย
อันนั้นไปโกนหรือเปล่า
เออ ต้นก็ต้นต้น
ไม่ใช่ไปเติ้ลจุดเตาเมื่อกี้หนวดหายเลยพลุบ
ใช่ไหม
อืมไฟเผา
ระหว่างเรารอเราปอกกุ้งปะ
อุ้ยน้ำไฟแรงไปเปล่า
ไม่แรงเดี๋ยวรอมันร้อนก่อน
เดี๋ยวก่อนรอมันร้อน
อ๋อ ดูควันดิ
เอาจานไหนใส่
นี่ไง เตรียมจานมาให้เดี๋ยวคุณมาวางตะหลิว
ก็วางไว้ก่อน
ก็เดี๋ยวเราจะทอดทั้งหมดหกฟองนะคะ วันนี้เรามีหกคนก็คือนาลีกับช่างมืดด้วยอ่า อาเฟเมมาปอกกุ้งดีกว่า
เอาแบบว่าไข่แดงไม่สุกใช่ไหม
เอ่อกินยังไงกันเมย์กินแบบไหน
เอาเข้าปากเคี้ยวๆแล้วก็กลืน
ไม่เอาแบบสุกหรือไม่สุกเขาจะได้ทอดให้
พี่พี่แอมพี่แอมสุกใช่ไหม
เอาตานีกรอบ
ฮะ
ก็คือข้างล่างมันกรอบแล้วข้างบนเป็นตานีอะทอดเป็นปะ อ่ะเอางั้นเอาแบบนั้น
อ่าประมาณนั้นก็ได้
อันนี้ให้พี่แอมก่อน
พี่เนทพี่เนทกินแบบไหน
กินไข่ดาว
นั่นแหละพี่เอาสุกหรือไม่สุกล่ะ
เอาไม่สุก
เอาไม่สุก
ไม่สุกงั้นก็ตอกใส่จานให้พี่เขาเลย
เอาดิบๆเลยเหรอ เดี๋ยว
แล้วกุ้งมันปอกไงวะ
อ้าว หัวหัวเอาไว้ไม่ใช่เหรอพี่เนท
หัวไม่เอา
เอาไม่เอาเลยใช่ไหม
เนี่ยออกเนี่ย
อืม ทำเป็นกุ้งกระสืออะ
ก็คือเหลือแต่ตัวกับหาง
หาง
ขอถุงขยะให้น้องหน่อย
ผ่าหลังด้วยก็จะสวยมาก
อ๋อคุณจะเก็บหัวไว้เหรอ
ไม่มีคนกินหัวปะล่ะ
ไม่มีทิ้งไป
ไม่มี
ไม่มี
เลยใส่
มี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  ก็กิน
ก็ไม่เป็นไรใส่เปลือกไว้ในนั้นก็ได้ ขอมีดอันเล็กๆหน่อยได้นะ โอ้กลิ่นไข่มาแล้วกลิ่นก็จะเหมือนคนทอดอะค่ะกลิ่นไข่
กุ้น นอน
น้องเมย์แกะกุ้ง
น้องเมย์แกะกุ้น แกะถูกเปล่าก็ไม่รู้นะ
กุ้งตัวใหญ่มากอันนี้เขาเรียกว่ากุ้งอะไร
อุ้ย
กุ้งขาว
อืม
กุ้งกุลาร้องไห้
ไม่ใช่แล้วนะมันทุ่งกุลาร้องไห้
<laughs>
เธอเธออย่ามามั่ว
มั่วไง
ฉันเรียนมา
ใช่ไหม
เรียนที่ไหนมา
เรียนที่วัดลิงขบ
ที่ไหนวะพี่อยู่จังหวัดอะไรอ่ะไม่เคยรู้จักเลย
ก็พริกที่ยายหน่อยเขาปลูกแล้วมาขาย
เราต้องพลิกตัวไหมวะที่เขาบอกพลิกหน่อยพลิกพลิกพลิกหน่อยพลิกหน่อย
ใช่
เล่นอะไรเนี่ย
เธอเขาน่าจะต้องมองเห็นแล้วแหละ
ฮะ เล่นอะไรเนี่ย
อะไร
อะไรคุยกันซุบซิบซุบซิบอยู่สองคน
อะไรคุณอะไรเนี่ยมันยุ่งอะไรเนี่ยเขาคุยกัน แล้วสองคน
ตามภาษาผู้หญิง
เอาคุยคุยคุยโอเค คุยไป
แล้วต้นจะคุยอะไรอ่ะ
ไม่คุยอะไร
แล้วต้นจะคุยอะไรอ่ะ
ก็ไม่คุยไง
แล้วต้นจะคุยอะไรล่ะ
ก็ไม่คุยไง
เออคุยอะไรกันน่ะ ฮะ
แล้วพี่อะคุยอะไรอะ ฮะ
ไม่รู้ว่าเห็นคุยอะไรกันอยู่นั่นน่ะ
ไม่ใช่ละอันนี้ชัดไปละ
เราก็คุยเรื่องปกติแหละ
อันนี้เริ่ม
คุยแล้วไป
อันนี้เริ่มชัดไปละ
คุยแล้วแล้วไป คุยแล้วไป
เดี๋ยว สรุปตำใส่พริกอะไรพี่
พริกสด
พริกขี้หนูอะเหรอ โหใส่ไปทั้งเปลือกเลย
เปลือกมันหอมนะ
แล้วก็ใช้เม็ดเล็ก
นี่ปกติเราตำเก่งปะ
ปกติตำเก่งตำทุกวัน
ตำทุกวัน
ใช้มือข้างไหนตำ
ใช่ ตั้งนี้แหละ
อ๋อโอเค
อืม
ตามกับใครเหรอน้องอุ้มเหรอ
ตำกับข้าวไงตำพริกกระเทียมหนูเนี่ยเพราะปกติ
ไม่เชื่อสาบานฟ้าผ่าตาย
เอาผมอยู่บ้านผมทำกับข้าวกินเอง
พอแล้วมั้งกระเทียมอ่ะ
พอแล้วพริกอ่ะ
พริกค่ะพริกบอกให้พริกก็พริกดิ
พริกที่พริก
โอเค
เทล
ทอดไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ปอกกุ้งเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็คือมาผัดพริกแกง
ใช่
อ่าตอนนี้เราก็ใส่กระเทียมกับพริกพริกขี้หนูลงไป
กับพริก
เดี๋ยว
เพิ่มความเผ็ดเพราะว่าพริกแกงเผ็ดไม่พอ
เดี๋ยวขออันนี้ให้มันหอมๆหน่อย
ขอหอมเหรอ
หอม
อ่ะ
อืม อืม
ขอหอมเหรอ
หอมแก้มตูเลย
อืม
อ่ะ
เดี๋ยวก่อนใจะเย็น
หมดเลยนะ
ใจเย็น
อะไรคะ
ไม่ใส่หมูก็เหรอ
เอาพริกแกงไว้ไม่ผัดก่อน
อ่าอ่า
เฮ้ยแสบตา
อืมกิน
อีก อ่า
เอาน้ำเปล่าให้เต้นหน่อยแล้วน้ำเปล่าน้ำเปล่า
น้ำเปล่าว
งแตกวงแตก
โอ้ยฉุน
สุดเติ้ลกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ทิ้งไปพอพอ ยังไม่ได้ใส่หมูเลย
หมูสับอยู่นี่
ยังยังยังใจเย็นเย็น
อืมฉุนอ่ะ
อืมโควิดโควิดปะเนี่ย
โควิด
โอ้ย
อันนี้ไม่ใช่โควิดอันนี้สุกรวิด
เดี๋ยว
เฮ้ยเอาไงวะ เอาไงวะ
เดี๋ยว เดี๋ยว มัน
หาเรื่องอ่ะ
มันแห้งไปป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ผัดหมูก่อน
อย่าเสียงเชฟอย่าเสียงเชฟ
เดี๋ยวนะ เห็นไหมตากล้องยังเป็นโควิดเลย
น้ำวะ
อย่าเถียงเชฟกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ไอ้ปุยรออยู่
ทิ้งอีกแล้วเหรอ
ไอ้ปุยรออยู่ ใส่อะไรอีกไหม
นี่เหมือนทำไอ้นี่เลยอ่ะ
คั่วกิ้ง
ฮัชิว
มาพอละ
กินได้แล้ว
เราตักข้าวมากินไข่ดาวก่อนไหม
เออพอละนั่นแหละได้ละ
ไอ้กุ้งกุ้งกุ้ง
กุ้งอ๋อใส่กุ้งเหรอ
ได้ครับ
น้ำกุ้งอยู่ไหนนะ
กุ้งตัวใหญ่มาก
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วหัวกุ้งผมอะ
ทิ้งไปแล้ว
ไม่มีแล้ว มันเละหมดแล้ว
เนี่ยผ่าหลังกุ้งวะเนี่ย
หาสิฉันรู้ฉันปอกกุ้งได้
เปล่า ผ่าหลังตัวเอง อืม ข้าวนะคะก็เป็นข้าวสำเร็จรูป
เอาอะไรอีก
ฮะ
เอาอะไรอีก
ไม่ใช่ข้าวสวยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าหนูว่าสวยกว่าข้าว
อันเนี้ยข้าวสวยแต่อันเนี้ย
คนสวย
ไม่สวย
<laughs> คนสวย
เกลียดเกลียด เอาอะไรค่ะตักใส่ทีละจานเลยใช่ไหม ดีมาก
สุดยอดมากน่ากินมากเลยอ่ะ
อืม
หน้าตาน่ากินแต่รสชาติ
อร่อยไง
อร่อย
ปรุงไหม
ใจเย็นๆ
ใจเย็นอยู่นั่นแหละ
กุ้งยังไม่ค่อยสุกเลยใจเย็น
รีบไปไหนอ่ะ
หิว
หิวเหรออ่ะเอาจานมากินก่อนเลย
ไม่เอา นี่อุตส่าห์ปอกกุ้งดีๆนะหางกุ้งหลุดเนี่ย โอ้ ผมร่วงผมร่วง
ไม่เค็มหรอก
ผมร่วงผมร่วงแล้ว ฟันหัว
สามผมสิ
ไม่ได้สามมาสองวันเองนะ
อืม เฮ้ย
เชื่อฝีเท้าดิ
ฝีมือ
อืมเดี๋ยว
เอาละ
อันนี้ของอาลีอันนี้ของซัมเมอร์
นี่ปรุงแบบไม่ต้องชิมนะครับเขาสุดยอดมากเชฟคนนี้
นั่นกิน
สรุปกินไม่ได้
มันต้องได้เลย
พอนาลีข้าวไม่เยอะ
เชฟลืมอะไรบ้างของน่านน้ำตาลทรายครับ ให้เชฟ
ต้องตัดหวานสักหน่อยนึง
เอาไว้ก็ได้ถ้ามันรวมๆแล้วมันกินได้
นี่ไปเรียนทำอาหารที่ไหนมา
เรียนทำอาหารมาตั้งแต่
อายุ
อายุ
สามเดือน
ใช่ใช่ผมเกิดมาผมก็ทำอาหารเป็นเลยอะ
คืออายุไอ้นี่พี่อายุสิบเก้าก็มาเป็นสาม
รวม รวมรวมแล้วผมเรียนทำอาหารมาห้าสิบปีแล้วอะ
อันนั้นอายุสิบห้า เอาร้องกูยังร้องผิด
อาเมชิม
มันเป็นมุกมันเป็นมุก
เอาช้อนอยู่นี่
โอ้ย
ตักเลย เลย ใส่นะว่าเดี๋ยวใส่ยอดมะพร้าว ใส่อะไรน้ำตาล
แต่พลอย
เผ็ดเหรอ
ได้อยู่
เผ็ดมากปะ
ดูสีก็น่าจะรู้แล้วมั้งต้น
ไอ้แย่
ถ้าหนูกินไม่หมดไม่ไหวได้โดนยัดปากวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหมายถึงไอ้นี่ยัดปาก
อ๋อคิดคิดไป
มาใส่มาเลย
ใส่เลย
จวดลงไปเลย นั่นแหละอุ้ยน้ำ
น้
ไม่เป็นไรใส่ไปเลย เอารสมันจัดอยู่แล้ว
ทีเนี้ยเสียรถอีกแล้วต้องมาปรุงใหม่อีก
ไม่ไม่ไม่
ไม่ปรุงไม่
ดีแล้ว
เพราะว่ารสรสมันจัดอยู่แล้วแค่ผมปรุงเผื่อไว้แล้วไง
เปล่า
เผื่อยอดมะพร้าวไปแล้ว
ไม่เอาอันนี้ใส่ก่อนเหรอค่อยวางไข่
วางบนนี้ไงพี่แล้วนี้วางข้างๆอื
อ๋อสุดยอดมาก
มอันนี้ของนาลี
ทำไมอ่ะทำไมไม่คิดอ่ะ
นี่ยังกับร้านอาหารเลยนะ
คิดดิคิดมันเป็นการจัดจานที่ดีเข้าใจปะ
ใน
คิดคิด
คิดแล้วนี่ไงก็เด็กไงคิด
อันนี้ของช่างมืดก็จะเยอะๆหน่อย
น่าจะ แบะๆไว้
อืมให้เยอะๆหน่อย
เขาบอกว่าเขากินไม่ค่อยอยู่ท้องเมย์เอาเหล็กมาใส่ให้เขาสักเส้นนึงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยไม่พอเขาหรอก
ไม่พอเดี๋ยวก็เดี๋ยวให้เขาเติมเอา
นี่ไงมีข้าวอีก
จานใครจานมันไม่พอก็แค่นั้น
อันนี้ของธิดารัตน์เพิ่มอีกไหม
เชฟครับเป็นไงบ้างครับ
อ่ะสุดยอดครับ
ข้าวอีกไหมใครเธอ
สุดยอดมากครับ
ใบไหนอ่ะ
ทำไมเสียงเป็นแบบนี้อ่ะ
ไม่ไหวแล้ว
ฉุน
ฉุนแล้ว ทำเองฉุนเองครับ อ่าเดี๋ยวผมคลุกเคล้ามันเข้ากันนี่
ถ้าทางทีมงานจะเป็นหวัดแบบ
เรียบร้อย
แสดงว่าเขาไข่ไม่สุกอ่ะ
เดี๋ยวรอมันแบบว่าเราอุร้อนสักหน่อยนะ เดี๋ยวให้เมย์ชิมอีกทีหนึ่ง
ไม่ยิงกระตุกแล้ว
อืม
ของพี่นิดมันจะไม่ไม่สุกเลยอ่ะสักอย่าง
นี่ไง
ก็ใช่ไงก็ของเธอสองคนเนี่ยของฉันสุก
นี่ของหนูตานีกรอบ
เออ
ทำอะไรอ่ะ
เอาขายุงมันกัด
อ๋อ
นี่ข้าวยังเหลืออีกนะครับ
ต้องมีคนเติมแหละแต่ว่า
ใช่ standby รอ
กุ้งเราจะแบ่งให้คนละสองตัว
ใช่ ต้องเพราะว่าพี่อ่ะซื้อมา ไอ้นี่ไว้เรียบร้อยแล้วเลือกไว้
ใช่จะได้ไม่ต้องแย่งกัน
คนละ ถูกต้อง
ขาดไปแล้วใช่ไหม
อ่ะ
เราจำกัดให้คนละสองตัวนะคะ
ไม่ให้นะดี
อันนี้คืออาหารจานเดียวใช่ไหม
ใช่อาหารจานเดียวจานใครจานมัน
ชิมก่อนไหม
กินอีกเหรอ
ไม่ใช่ เป็นไงขาดเปรี้ยวหวาน
ขาดอร่อย
อร่อยละ
อ๋อโอเค
โอเค
อ่ะเจ๊เจ๊ชิมก่อน
อีกแล้วเหรอ ยังฉุนแสบจมูกอยู่เลย
เพราะเจ๊กินกินอ่อนกว่าชาวบ้านเขา
กินอ่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่า
ฉันไม่ได้อ่อน
กินมะพร้าวด้วยอย่าพึ่ง
กินเหมือนไอ้ กินเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ เหมือนมีสตอด้วยอ่ะ เฮ้ยถ้าใส่สตอนี่แหลมเลยเนาะ
อืม
โอ้โหเหม็นเขียวกันทั้งออฟฟิศอะ
อาหารใต้
ถ้าแต่ตอนนี้กินห้ามตดในออฟฟิศนะบอกก่อน
แล้วก็ห้ามขี้ด้วย
ได้อยู่
โอเคอร่อย
เป็นไงขาดอะไรไหม
แหมพี่พี่เนทคือน้ำลายเลยอะเห็น
ขาดอะไรไม่ขาดอะไร
ขาดอร่อย
ได้แล้วได้แล้ว
จริงไหมเนี่ย
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว
ขาดอะไรรู้ป่ะขาดน้ำโค้กน้ำแข็ง
ได้
อุ้ยพี่เราวันนี้เรากินเยอะแล้วนะไหนน้ำส้มไหนน้ำอะไรยังอยู่อยู่เลยเนี่ย
โอเค
อ่ะมา
เออเผ็ดอ่ะเผ็ดปลายอ่ะ
ตักเลย แต่อร่อยอ่ะชอบอ่ะ
กุ้งคนละสองตัวใช่ไหม
ใช่
ถูกต้องค่ะ ห้ามเกินนะคะ
โอเค
เดี๋ยวมีกุ้งหมกเปล่านั่นไง นี่ของใครของนาลี
อาลี
ไม่ต้องเยอะมากฮะ
อ่านั่นนี่แค่นี้พอ
อ่ะ อันนี้ของช่างมืด
อืมช่างมืด
จริงๆคุณต้องเอากุ้งอ่ะโปะไว้บนข้างบนดิ
อ่าโอเคเดี๋ยวท่านี้ก่อนเดี๋ยวค่อยเพิ่ม
อันนี้ของน้องเมย์
ใช่น้องเมย์
ไม่
เฮ้ยน้องเมย์ไม่มีกุ้งอ่ะ
ไม่มีไม่ให้กิน
อ๋อ
นี่ไง
นี่ของน้องเมย์
อ่าอันนี้ของพี่
อันนี้ของน้องแอม
น้องแอม
เดี๋ยว
อันนี้ของน้องแอม
น้องแอมก็ไม่มีกุ้งเหมือนกัน
ไม่ให้
เดี๋ยว เดี๋ยวเราอย่าเอ่ยชื่อ
เดี๋ยวเลือกคัดไซส์ให้เลยเอาตัวเล็กที่สุดอะ
เราอย่าเรียกชื่อดีกว่า
อ่าอันนี้ของน้องแอม
อุ้ยเราจะเอาไปทำไมอีก
อันนี้
นี่ของของพี่เนทหรือเติ้ลก็ได้
ของพี่เนท
อ่าของพี่นี้
พี่เนทหรือไอเติ้ลก็ได้
เอาพูดไป
ไม่ต้องตักกุ้งให้พี่นะ
ตักไว้ก่อนแล้วพี่ไม่กินแล้วพี่ค่อยให้หนู
อ่าเดี๋ยวเขาอยากให้ใครก็ก็ให้
อ่า
ไม่ของเติ้ลอ่ะเอาข้าวใส่กระทะเลย
ไปผัดรวมเลยเหรอ
อ่า
ใช่อ่ะเติ้ลใส่ไป
ของเติ้ลเอาดีๆดิ
อันนี้ของเติ้ลแล้วทำไมเติ้ลคัดใส่กุ้งตัวเองใหญ่กว่าแถวบ้านเขาอะ
เอาก็คนตักอ่ะใช่ป่ะ
เออว่าแล้ว
ว่าแล้วกุ้งทำไมของฉันมันน้อยจัง
ว่าแล้วทำไมมันแปลก
อืม
มีจานไหนน้อยบ้างเอามาเพิ่มเลย
ๆไม่มี
ไม่มีไม่มี
พอแล้ว
อุ้ยพอดีเป๊ะ
เติ้ลเอานี่เปล่าเนี่ย ยังเหลือให้เติ้ลนะ
อะไร
เอาไปผัด
เกินพี่เกิน
อะไรเอาอะไรให้เติ้ลเปลือกกุ้ง
นี่
เปลือกกับหัว
ไม่เติ้ลเติ้ลไม่อยากกินหัวกุ้งก็นั่นไง
ใช่
ก็เอาไปผสมกับเปลือกทำไมอ่ะ
รวมๆกัน ก็คัดดิก็คัด
โอเค
ใจเย็น นี่ อาหารของเรา ว้าว ใจเย็นนะ ค่ะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูวันนี้ก็คือ ผัดพริกแกงยอดมะพร้าวใส่หมูแล้วก็กุ้ง
กุ้ง
นี่ดู
อ่ามีไข่ดาวด้วยอืมเห็นไหม
ตบมือ
ไข่
คะ
ตบมือแค่นี้พอ
ทั้งหมดหกจานนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีกับเอ่อนาลีผู้จัดการโรงงานแล้วก็ช่างมืดอ่า
ใช่
ใช่
ผู้ช่วยผู้จัดการโรงงาน
ไข่ดาวก็คนละแบบเลย
อันนี้คือแต่ละจานนี้มีเป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะ
ถูกต้องมีคนจองแล้วแต่ว่าไม่ได้เขียนชื่อแค่นั้นแหละ
ใช่ ใช่แล้ว
โอเค ก็วันนี้ก็ผ่านไปอย่างแบบราบรื่นเนาะอืม
รับเลยรับเลย
รวดเร็ว
ใช่ ถูกต้อง ก็วันนี้ของเราจะเป็นอัดคลิปเนาะไม่ได้ไลฟ์สด ก็ยังไงก็ฝากนะคะผู้ชมทางบ้านนะคะ เข้าไปดูคลิปของพวกเราทั้งสี่คนด้วยนะคะ ถึงเราไม่ได้ไลฟ์สดยังไงก็ฝากฝากด้วยละกันอ่าฝากติดตาม
ฝากด้วยครับฝาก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 หน่อยครับอะไรครับฝากด้วยครับ
อ่าอย่าทิ้งพวกเราสี่คนนะคะ อ่า ก็มื้อนี้นะคะก็อีกเช่นเคยนะคะ ก็เราก็ได้ผู้สนับสนุนหลักของเราก็คือบริษัทโปรฟานเซนไดเอนจิเนียริ่งจำกัดของเรานั่นเอง <laughs> ซึ่งเป็นโรงงานผลิตอ่าแล้วก็จำหน่ายเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้งแล้วก็เครื่องเล่นสนามเด็กกลางแจ้งนะคะ เดี๋ยวให้น้องเมย์โปรโมทค่ะอ่า
แม่น
สนใจนะคะติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์พัดปิวปิวศูนย์ ศูนย์แปดเก้าหนึ่งแปดศูนย์แปดสามสองแปดนะคะเวลาแปดโมงเช้าเอาเสียไปแล้ว
นั่นน่ะดิอยู่ดีเสียงก็หายตกตกไอ้นี่เฉยเลยอ่ะแผ่น
ตกล่องเสียง
เออแผ่นสะดุด
เวลาแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะวันจันทร์ถึงวันเสาร์วันอาทิตย์กับเอ่อวันนะคะตะเลิกหยุดนะคะ
อ่า
ครับ
เติ้ลเติ้ล
สำหรับวันนี้ก็รายการแม่ครัวสองบวกหนึ่งก็ขอตัวลาไปก่อน
แล้วพบกันใหม่
อ่า
ในเมนูหน้า
พรุ่งนี้พรุ่งนี้อ่า
ใส่ทำไมเนี่ยโยกทำไมแล้วก็โยกตามทำไมวะ
ก็ติดตามพวกเราสี่คนได้อีกเช่นเคยนะคะเวลาสิบเอ็ดโมงถึงประมาณเนี้ยแหละ
ครับ
เที่ยง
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 ไม่ไม่เกินเที่ยงครึ่งอ่าส่วนพี่ชิดนะคะก็
ไม่เกินนี้เออไม่เกินนี้
standby อยู่ที่บ้านกกอกก็ช่วงเช้าช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงเย็นอ่า
ทำไมพูดเยอะยังไงหิวแล้วเนี่ย
เอาเหรอ <laughs> ก็นี่ไงก็เนี่ยเดี๋ยวพวกเราสี่คนนะคะก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายสวัสดี
สวัสดีค่ะ
หันหลังหันหลังหน่อยหันหลังหน่อยหันหลังหน่อย
ค่ะ
สวัสดีครับ
อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ